ค่ะ
เอาละได้ข่าวว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้ได้ประกอบอาชีพแล้ว คนแรกไหนขอแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าประกอบอาชีพอะไร
เป็นพยาบาลค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลอะไรคะ
ศิริราช
คิดเองได้ไหมคะเนี่ย มาคนต่อมาสิคะตกลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
ด้านไหนคะ ด้านวิทยาศาสตร์ด้านไหน วิจัยทำทำวิจัยเรื่องอะไรอยู่คะตอนนี้
เรื่องโลกค่ะ
โลกเป็นยังไงคะ ตอนนี้โลกเป็นยังไง โลกเป็นยังไงคะ โลกกลมหรือโลกแบน
โลกกลมๆค่ะ
โลกยังโลกยังกลมๆอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่แบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำจะท่วมไหมคะปีนี้ค่ะ
ก็น่าจะท่วมเป็นบางปีมั้งคะก็น่าจะท่วมเป็นบางจังหวัดมั้งคะ
ปีเถาะท่วมใช่ไหมคะ ปีถัดไปก็ไม่ท่วมใช่ไหมลูก หรือว่ายังไงคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะ
เอ๊ะคนสุดท้ายนี่ไม่ไม่รู้ทำอาชีพอะไรคะ คนสุดท้ายทำอาชีพอะไรคะ
ที่อากาศครับ
สวัสดีกันหรือยังคะเนี่ย สวัสดีกันหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน สวัสดีดีๆสวยๆลูก
สวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟครับ
อ๋อ ชื่อโฟกเป็นเป็นอะไรครับทำอาชีพอะไร
นักบินอวกาศ
เหรอครับ อวกาศอยู่ตรงไหนครับ ที่ไหน
อยู่บน อวกาศครับ
อวกาศอยู่ตรงไหนครับ ไหนชี้ให้ดูหน่อย โอ้โหขึ้นมาข้างบนนู้นเลยเหรอครับ ไกลมากไหมครับ แมวไกลเหลือเกินนะครับ เอาล่ะทีนี้ให้ทั้งสามอาชีพลองคุยกันซิว่าตอนนี้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยต้องการพัฒนาเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ต้องการต้องการ เสบียงมั้งคะ
เสบียงเอาไปทำอะไรคะ
เอาไว้กินนะคะ
แค่นั้นอย่างเดียวเอง
ก็น่าจะ
ที่บ้านไม่มีอะไรกินเหรอคะ ต้องหาเสบียงเนี่ย
เผื่อน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ นอกจากเรื่องของเสบียงแล้วเรื่องของอะไรอีกคะ ประเทศชาติต้องการอะไรคะ
ยารักษาโรคค่ะ
เอาไปทำอะไรดีคะ
ก็เอาไว้รักษาเวลาเกิด ภัยอันตรายอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม แล้วตกลงว่ายังไงคะสำหรับเอ่อนักบินอวกาศ คิดว่าจะช่วยอะไรโลกได้บ้าง
เรา
มา ย้อนกลับมาใหม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวให้คิดใหม่ที อ่ะทีนี้ลองตอบสิคะว่านายกคนปัจจุบันเนี่ยคิดว่าเป็นไงบ้างคะ สำหรับเราแล้วนายกนายกเป็นผู้หญิงดีไหมคะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าโตขึ้นหนูอาจจะเป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากเป็นนายกไหมคะ ไม่อยากเป็นอ่ะทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวมี
แล้วถ้าเกิดเรามีนายกเป็นกระเทยอ่ะ ได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะถ้าถ้าถ้าเกิดนายนายนายกต้องเป็นคนดีๆอ่ะ
ใช่ต้องเป็นคนดีๆนะครับ อืม เป็นอะไรก็ได้ เป็นกระเทยก็ได้ใช่ไหมลูก
แต่ขอให้เป็นคนดีๆ
อืม ขอให้เป็นคนดีๆ เป็นคนดีๆนี่มันเป็นยังไงล่ะคะ
คน คนดี
คนดีเขาเป็นกันยังไงคะ
เขาเยอะไป อย่าพูดโกหก
อืม
ห้ามขโมยของเพื่อนค่ะ
ใช่ครับโอ้เป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลย วันเข้าพรรษาหนูไปทำยังไงบ้างครับ คนดีๆเนี่ย ปี๊บเปลี่ยนช่องก่อนนะครับ เข้าพรรษาไปทำอะไรมามั่งคะ
ทำบุญตักบาตรครับผม
เหรอตักบาตรพระออกมากินที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอคะแล้วตักบาตรเนี่ยเขาตักกันยังไงอะคะ
ก็ให้พระมา
ให้พระมามามาพระเมียวเมียวเมียวอย่างนี้ป่ะลูกหรือว่าไง
แต่ว่า
ให้พระมาทำยังไงคะต้องบอกยังไงพระถึงจะหยุด
ต้อง
นิมนต์หลวงพ่อค่ะ
ต้องต้องต้องให้พระเดินมาเองและและ
และแล้ว
และให้พระหยุด
อืม
ค่ะแล้วก็เราก็
ทำยังไงคะให้พระหยุดไหนทำท่าสิ
นิมนต์
นิมนต์อ่ะ
แล้วก็บอกนิมนต์ค่ะ
นิมนต์หลวงพ่อ
เออต้องพูดว่านิมนต์ถูกต้องนะคะเก่งที่สุดตบมือที่พวกเราตบมือมีคนตอบถูกหนึ่งคนนะคะเห็นด้วยนะคะถ้าเราไม่บอกนิมนต์พระจะเดินไปไหนคะ
พระก็จะเดินไปเลย
เดินไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะหาพระไม่
แล้วทำไม
เดินไป
ได้
หนูหนูไม่ต้องบอกนิมนต์เลยอะครับ
ที่บ้านอื่น
เหรอครับแล้วพระหยุดเองเลยเหรอครับหนูใช้กระแสจิตบอกก็ลูก
เขาอาจจะ
นิมนต์นิมนต์อย่างนี้ป่ะ
เขาอาจจะรู้ก็ได้มั้งคะว่า
ก็ได้ว่า
เรายืนอยู่หน้าบ้านนะคะเขาอาจจะรู้ว่า
เราแบบ
คนนี้เขาจะใส่บาตรนะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรพวกนี้ค่ะแล้วแบบพวกเราก็เตรียมของตั้งไว้ตรงหน้าบ้านเลยค่ะ
แล้วก็เอาไปเปลี่ยนกับบ้านข้างๆใช่ไหมคะ
และและและเวลาเราจะใส่บาตรเราเราก็หยิบแล้วก็มาใส่ในบาตร
มาชิมก่อนไหมคะว่าอร่อยไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เลยเราเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ
เขากินก่อนพระจะบาตร
แล้วแล้ว คิดว่าถ้าเกิดพระเนี่ยนะคะที่เวลาท่านเดินไปเดินมาเนี่ยอยากให้ท่านมาเวลาไหนอีกบ้างไหมคะนอกจากเวลาเช้า
ไม่หรอกค่ะ
เคยคิดไหมคะว่าอยากให้พระท่านมาเวลาไหนมั่ง
หนูตอนนั้นหนูไม่ค่อยรู้ว่าพระเขาจะมาตอนเช้าเช้าอย่างเดียวหนูก็คิดว่าพระเขาจะมาตอนเย็นซะด้วย
หรอคะอยากให้พระมาตอนเย็น เพราะว่าเรากลับกลับจากโรงเรียนพอดีใช่ไหมคะเราสะดวกใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วหนูล่ะคะหนูคิดว่าไงคะตุ๊เปียก อยากให้พระมาวันไหนที่เป็นพิเศษไหมคะ
หนูหนูหนูอยาก ให้พระ มาวันอะไรก็ได้แต่ขอแต่หนูอยากให้พระมาตอนเย็น ตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้ครับ
อืมยังไงวะเนี่ย <laughs> แล้วหนูล่ะคะหนูอยากให้พระมาตอนไหน
ก็อยากให้พระมา เวลาไหนก็ได้ค่ะแบบ
เอาเกิดมาตอนกลางคืนทำไงล่ะคะปักปักปักโยม ได้ไหมคะดูทีวีอยู่ โยมทำอะไรอยู่อะโยม <laughs> ได้ไหม ไม่ได้นะคะพระก็ต้องมาเป็นเวลาไม่เป็นระเบียบนะคะ
และและที่จะถามว่า
ก็ตรงบ้า
อืม
ใครชอบไปวัดมั่ง
เข้าใจแล้ว
อ่าใครชอบไปวัดมั่ง
หนูชอบไปวัดค่ะ
หนูชอบหนูชอบค่ะ
อ๋อหนูชอบไปวัดเหมือนกันอ่ะทุกคนชอบไปวัดทีนี้ตี้ถามว่าไปวัดทำไมคะ
จะได้ไปทำบุญให้ ให้ส่วนกุศลครับให้ ให้ให้
ให้ให้
หมดหมดเวลา
ให้ส่วนกุศลที่แบบ เขาไปจากเราไปแล้วค่ะ
อ้าวนี่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราทำบุญเราก็ไม่ได้บุญหรอหรือว่าไง
ได้บุญได้บุญนะคะเพราะเขาว่ามีพระองค์อื่นแล้วเขาก็มาครับ
ก็ได้ค่ะ
อืม แล้วแล้วบุญเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับเรารู้ไหมว่าบุญเป็นยังไง
ไม่ค่ะ
เหรอคะแล้วทำไมเราถึงอยากได้บุญกันจังเลยเราเป็นใครเนี่ยทำไมเราอยากได้บุญ
ทำบุญครับ
อยากทำบุญเพราะอยากทำบุญทำบุญแล้วเป็นยังไง
ทำบุญก็จะได้ความดีจะได้จะได้ จะได้คนรักดี
มีคนรัก
ได้สิ่งดีๆแล้วทำบุญแล้วรู้สึกยังไงเวลาทำบุญ
รู้สึกก็สบายใจอะไรพวกนี้ค่ะ
รู้สึกดี
อืม
มีความสุข
ครับ
มีความสุขมีความสุขนี่เราจะเป็นยังไงคะลักษณะของการมีความสุข
ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เราดีใจเรารู้สึกได้ว่าเราดีใจเรามีความสุข ใช่ไหมคะวันนั้นหัวเราะทั้งวันเลยดีใจไหนทำท่าดีใจสิคะทำยังไง
ก็ดู
ดีใจทั้งวันเลย
ใจจังเลยใจเย่
ไหนดีใจทำไงดีใจ
เย่
อย่างเงี้ยเหรอคะใส่บาตรเสร็จแล้วเย่อย่างนี้ใช่ไหมลูก <laughs> นี่ยังไงนะเนี่ยยังไงเนี่ย อ่าละมีอะไรอยากจะแนะนำคนเวลาใส่บาตรไหมว่าไม่ควรจะทำอะไร
ไม่ไม่ควรจะ
ไม่ควรจะเล่น
ไม่ควรจะ กินก่อนที่พระท่านจะฉันอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมใช้คำพูดได้ถูกด้วยนะคะ
ไม่ ไม่ควร
ก็คือเห็นอาหารปุ๊บพระไม่มาสักทีเลยจกสักหนึ่งทีใช่ไหมคะกินก่อนพระอีกนะคะเคยเห็นคนทำอย่างนั้นหรอคะ เคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอืม
หนูก็เห็นแต่ในเน็ตนะคะ
ในเน็ตเหรอคะ
ค่ะ
ในสายเน็ตเนี่ยนะคะ
ในคอมครับผม
อ๋อโอเคจ้ะ
แต่เวลาคนแต่เวลาคนใส่บาตรห้ามเล่นห้ามสน
เหรอคะเพราะอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพระจะไม่ให้มนต์เรา
หรอมนเป็นยังไงไหนท่องซิซี่ใครสอนเวลา เวลาท่องมนท่องไงลูก
ปฏิโทษโทษ
เวนเวน
เทเท เท
แล้วกันหมดหมดหมดกันละหมดกันละ ปิดดีกว่า